ปราชญ์ระดับโลกนะครับเคยกล่าวไว้ว่าหนังสือคือกระจกเงาของโลก หนังสือคือยารักษาโรคและหนังสือก็คือ สิ่งที่สร้างให้คนเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ครับ พูดถึงเรื่องของหนังสือนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนานาประเทศครับ ต่อทุกคนทุกชาติพันธุ์ในโลกนะครับเพราะหนังสือจะเป็นเสมือนประตูที่เปิดออกเพื่อนำพาชีวิตไปสู่แสงสว่างนะครับในด้านสติปัญญาและอื่นๆนะครับรวมไปถึงการพัฒนาการสังคมใน ทุกสัตว์ทุกส่วนนะครับ ล้วนมีหนังสือนะครับเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานที่เชื่อมโยงจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือจึงมีบทบาทและอิทธิพลอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะ เป็นหนังสือประเภทใดก็ตามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหนังสือในเรื่องของทางวิชาการที่ศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยและตามโรงเรียนมัธยมประถมเหล่านี้นะครับก็ล้วนมีความสำคัญครับเพราะการเข้าถึงหนังสือก็เหมือนการเข้าถึงชีวิต ของสังคมโดยรวมนั่นเองครับนอกจากจะเป็นการเข้าใจตัวเองดีแล้วนะครับก็ยังช่วยให้เข้าใจสังคมอีกด้วยนะครับ ฉบับนี้นะครับ พบกับบทกวีนะครับคอลัมน์กวีคอลัมน์กวีทัศน์นะครับพบกับบทกวีที่มีชื่อว่าหนังสือเล่มหนึ่งครับ ประพันธ์โดยคุณจักรินทร์สร้อยสูงเนินครับ คุณจักรินทร์นะครับได้ประพันธ์ในรูปแบบของกลอนสุภาพครับมีความไพเราะแล้วก็มีความ หมายที่พยายามชี้เห็นถึงอิทธิพลของหนังสือได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวผู้เขียนเองนะครับรวมไปถึงสังคมในด้านต่างๆนะครับก็น่าสนใจครับก็อ่านได้ในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ พูดถึงคุณจักรินทร์สร้อยสูงเนินนะครับเขาเป็นหนุ่มเป็นกวีหนุ่มนะครับ ชาวอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นครูสอนสาธิตมสวประสานมิตรนะครับมัธยมมาเจ็ดปีครึ่งครับ จากนั้นก็ลาออกมาทำการสอนภาษาไทยที่คณะครุศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ชอบอ่านทำนองเสนาะนะครับ ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กครับอ่านไปอ่านมาก็ทำให้เขาเขียนกลอนได้ครับ ก็เริ่มเขียนกลอนส่งนิตยสารต่างๆในสมัยที่เรียนปริญญาตรีนะครับอยู่ปีสามนะครับหลังจากนั้นก็ประกวดกลอนสดได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกลอนสดนะครับประเภทประชาชนได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วยครับ รางวัลยอดเยี่ยมประเภทบทกวีนิคมขออภัยครับบทกวีนิพนธ์นะครับ คุณ จักรินได้รับมามากมายนับเป็นสิบรางวัลเลยทีเดียวครับจากการประกวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากการประกวดรางวัลวรรณกรรมของรามของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สามนะครับและรางวัลจากการประกวดอื่นๆอีกนะฮะเป็นสิบกว่ารางวัลเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับก็ได้ร่วม เล่นสักวากับสโมสรวรรณศิลป์นะครับนำโดยคุณคุณประยอมซองทองนะครับซึ่งเป็น กวีเป็นนักกลอาวุโสที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับส่วนผลงานรวมรวมเล่มนะครับของของคุณจักรินก็มีอยู่เล่มหนึ่งครับคืออวนไอดินนะครับจากนั้นนะครับเล่มที่สองก็มาเขียนร่วมกับคุณนิพาบางยี่ขันท่านนี้ก็เป็นนักกลอนเก่านะครับเป็นกวีรุ่นเก่านะครับแล้วก็มีคุณโกวิทบุญทวีและก็คุณ ธนบัตรใจอินนะครับมีชื่อรวมเล่มนี้ว่าตราบนิรันดร์การนะครับ จากนั้นนะครับนอกจากเขียนบทกลอนแล้วนะกก็ยังชอบเป็นคนที่ชอบร้องเพลงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลำที่เป็นหมอลำนะครับคุณจักรินก็รักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวภาคอีสานไว้ได้เป็นอย่างดีครับในความบันเทิงเหล่านี้นะครับเขากลายเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ถูกว่าจ้างให้ไปแสดงในงานต่างๆในภาคอีสานและกรุงเทพด้วยครับในเรื่องของการลำแบบซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านแบบชาวอีสานครับพบบทกวีของคุณจักรินทร์สร้อยสูงเนินได้ครับในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ